ไม่มีกับวันนั้น
ไม่มีครับผมการันตีได้ครับ
แล้วอะไรที่ตามงานศพที่ใส่ในถ้วยสามลูกสามลูกอยู่ในถ้วยนั้นอะไร
หอยนั่นดวงขวัดครับ เป็นการดูดวงแบบย่อมาจากเซียมซี ประเพณีมาจากลัทธิอียิปต์ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
ดวงขวัด
ทำไมต้องใช้สามลูก
วันเดือนปีครับ
เป็นการดูดวงแบบไสยศาสตร์
ใส่ในถ้วยแต่ว่านั่งในจานครับ
คนดูยากไหมล่ะดูยังไง
ดูง่ายครับถ้าสิบสองขึ้นไปดวงสูงครับ สิบลงมาตกต่ำย่ำแย่ครับ
ถ้าสิบเอ็ดอ่ะ
สิบเอ็ดนี่ดวงไฮ
ให้อะไร
ไฮไฮโซครับ ดวงจะโก้เก๋เต้ไม่เบาครับ
เหรอ
ครับ
แล้วทำไมที่หน้าผากมีแผลเป็นอะไร
ถูกตอบครับ
ทำไมถึงได้โดนตบอ่ะ
พอดีผมยักดวงก็ครับ ตอนที่คุณหมอไปเยี่ยวแป๊บเดียวผมจะพลิกดวงให้มาตรงกับของผม ถูกตอบเลยครับ
ปรากฏว่าดวงเป็นไง
ดวงซวยครับ